เมื่อคืนนี้เองค่ะสองทุ่มค่ะตำรวจสน.สุทธิสารพร้อมกับทีมแพทย์เนี่ยได้รับแจ้งเหตุมีคนทะเลาะวิวาทแล้วก็มีการแทงกันจนเสียชีวิตนะคะลงพื้นที่มาริมถนนรัชดาภิเษกหน้าธนาคารค่ะเจอศพของชายไร้บ้านวัยห้าสิบปีคนหนึ่งนอนหงายเสียชีวิตอยู่หน้าทางเข้าธนาคารสภาพศพเนี่ยถูกปาดคอเลยนะคะแล้วก็โดนแทงที่ชายโครงซ้ายเลือดเนี่ยไหลนองเต็มพื้น
ครับ
เบื้องต้นไม่พบเอกสารที่ระบุตัวตนแล้วก็มีรถเข็นของผู้ตายกับเข่งใส่ผลไม้พลาสติกที่มีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยอยู่แถวๆนั้นด้วย สอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าเห็นผู้ตายทะเลาะกับผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อสีแดงเลือดหมูกางเกงขาสั้นเขาเนี่ยจอดรถลงมาตั้งใจจะมาห้ามแต่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยวิ่งหลบหนีไปพอดีเขาก็เลยแจ้งตำรวจ ส่วนรปภ.อาคารที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุก็บอกว่าคนก่อเหตุที่ว่าเนี่ยเป็นคนไร้บ้านเหมือนกันสองคนนี้เนี่ยอาศัยอยู่ในละแวกเดียวกันแล้วก็ทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง พอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดริมถนนรัชดาภิเษกนะคะตอนสองทุ่มหนึ่งนาทีก็เห็นนี่ค่ะ คนก่อเหตุนะคะ
ครับ
วิ่งข้ามถนนมาตรงเกาะกลางหนีออกมาจากจุดที่แทงผู้ตายแล้วอะค่ะ
เออ
ตรงซอยรัชดาภิเษกสิบสามแล้วก็วิ่งหนีเนี่ยไปตามเส้นทางเนี้ยสวนเลนรถอะค่ะ ผ่านพ้นกล้องวงจรปิดไป
สองทุ่มเหรอ
สองทุ่มหนึ่งนาที
นี่รถกำลังเต็มเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
คือเมื่อคืนเนี้ยสองทุ่มท่านที่ขับรถผ่านตรงนี้อาจจะแบบเอ๊ะวิ่งอะไร
เอออาจจะไม่รู้
เออ
ไปฆ่าคนตายมานะคะ
โอ้ย
แต่ตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะ
ครับ
จับได้ที่หลังโรงเรียนวัดกุณนทีนะคะคนก่อเหตุชื่อว่านายเอกฤทธิ์พึ่งตำบลหรือว่านายบอลอายุสามสิบหกปีอย่างที่บอกเป็นคนไร้บ้านเหมือนกันจับได้พร้อมของกลางนะคะมีดยาวสิบนิ้วหนึ่งเล่มยังมีคราบเลือดติดอยู่เลย
ครับ
นายบอลยอมรับสารภาพค่ะว่าเขาเป็นคนก่อเหตุจริงแต่เขาบอกว่าเป็นการบันดาลโทสะ
อืม
เพราะว่าเขาไม่ได้เริ่มก่อนผู้ตายอ่ะเอาไม้มาตีหัวเขาก่อนโดยที่ไม่รู้สาเหตุคิดว่าผู้ตายคงมีอาการทางจิตประสาทเขาโมโหก็เลยเอามีดแทงไปแต่ว่ายืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อน
ครับ
ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็วิ่งหนีไปตามที่เห็นคลิปกล้องวงจรปิดอะค่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ใส่ตอนก่อเหตุเพราะว่าโอ้โหเลือดเนี่ยท่วมตัวเลยแล้วก็เอาเสื้อผ้าที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยไปยัดไว้ในรถเก็บของเก่าที่จอดอยู่ด้านหลังร้านสะดวกซื้อระหว่างซอยรัชดาภิเษกสิบเอ็ดถึงสิบสามนะคะแล้วก็ถูกตำรวจมาจับตัวได้
อืม
ไหม
ไม่เคยครับแล้วคนเดินตรงนั้นเขา คนนั้นเขาไปตีคนตายตรงนั้นทีแล้วครับ
มีคนบอกว่าเคยเห็นเราทะเลาะกับเขามาก่อนเป็นคนไร้บ้านเหมือนกันเดินอยู่แถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
ไม่ครับ ไม่เคยครับ
เรา เรามีที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งไหมคะ
สองหกห้าครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาในบอลคนนี้นะคะฆ่าผู้อื่นซึ่งตามมาตรการก็ต้องมีการ ตรวจโควิด สิบเก้า เบื้องต้น
อ่ะใช่ครับ
สรุปติดโควิดด้วยนะคะในบอลคนนี้ค่ะ
เอ้า ติดโควิดด้วยเหรอ
ติดโควิดค่ะ
โอ้ตาย
คราวนี้เจ้าหน้าที่ที่ไปร่วมชุดจับกุมหรือนักข่าวที่ไปทำข่าวต้องเฝ้าระวังสังเกตอาการเลยค่ะ
โอ้โห แล้วเมื่อคืนก่อเหตุเสร็จก็วิ่งใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ไปไหนมาบ้างอ่ะ
โอ้โหวิ่งแต่ข้ามถนนแน่ๆวิ่งอยู่เกาะกลางถนนเนี่ยอันนี้แน่ๆเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เนี่ยเห็นเลยว่าวิ่งข้ามมาแล้วก็วิ่งเลียบเกาะกลางเนี่ยจนพ้นกล้องวงจรปิดไป
เพิ่งไปแทงคนตายมา
ใช่ค่ะปาดคอแล้วก็แทง
ท่านผู้ชมครับ โอ้โห คือคุณระวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปลงไปหลังจากจับคนร้ายเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
ลงไปวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นสภาพพื้นที่ตรงที่ เขาทำร้ายกันจนเสียชีวิตเนี่ยฮะ ทางเจ้าหน้าที่ก็มาล้างพวกร่องรอยคราบเลือดตรงเนี้ยนะก็ยังมีติดอยู่บ้างเล็กน้อย พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนี้ใกล้ๆจุดเกิดเหตุที่เราไปคุยด้วยนะครับบอกว่าเมื่อคืนกำลังเก็บร้านอยู่ เห็นผู้ต้องหานอนอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ ซึ่งตรงนั้นมันเป็นที่นอนประจำของผู้ตายเขา
อืม
โอ้โหแล้วเมื่อคืนเนี่ย ใครเดินผ่านไปผ่านมาเอาท่านไปตรวจโควิดซะหน่อยนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าผู้ต้องหาคนก่อเหตุเนี่ยที่มันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเมื่อคืนแถวๆนี้เขาติดโควิด
ใช่
ทีนี้พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเห็นละนายเอกฤทธิ์ผู้ต้องหาตอนที่มานอนในที่นอนของผู้ตายเขาหน้าร้านสะดวกซื้อ นั่งลับมีดอยู่นะ พ่อค้าแม่ค้าเขาบอกเขาก็รู้สึกไม่ค่อยอยากยุ่งอ่ะนะมันไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะนะเห็นนั่งลับมีดอยู่แล้วทีนี้พอผู้ตายเข้ามาก็เห็นนายเอกฤทธิ์เนี่ยมานอนในที่ประจำของตัวเอง
ค่ะ
ก็เลยยกก้อนอิฐขึ้นมาทุ่มลงพื้นด้วยความโมโห คือชาวบ้านหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นบอกเก็บร้านเลยกลับบ้านดีกว่าท่าทางไม่ค่อยดีมารู้ข่าวอีกทีก็คือโอ้โหถึงขั้นแทงกันตายนะครับ คือที่ผ่านมาทั้งคู่เนี่ยจะคนก่อเหตุหรือว่าผู้ตายชาวบ้านแถวนี้บอกว่า ก็ดูพูดคุยกันรู้เรื่องนะก็ไม่เคยเห็นก่อเหตุทำร้ายอะไรใครอย่างบางร้านเนี่ยมาขอไก่ทอดกินเป็นประจำก็มีนะฮะแต่เมื่อคืนนี้แทงกันตายซะแล้ว
เมื่อวานน่ะเห็นเนี่ยครั้งแรกเห็นอะเมื่อวานตอนเช้าแล้วก็ตอนนี้มาเขาก็บอกว่าเขาก็บอกว่าล่ามีดอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาพกมีดตลอดเหรอคะ
เขาอยู่ในตะกร้าเขามีตลอดมีดอ่ะอืม
แล้วตัวคนคนเสียชีวิตล่ะ
เขาไม่มีอะไรนะก็เห็นแต่กระเป๋าอันนะ
ไม่มีอาวุธ
แต่ไม่มีอะไรเลย
แกชื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ไม่ค่อยได้สังเกตแต่พวกพี่เขาอะสนิทกันพี่ไม่ค่อยได้อะไรไง
ก็ไอ้คนที่ฆ่าเนี่ยมันก็นอนตรงนี้
อ่า
บังเอิญลงเขาเดินมา
ค่ะ
เดินมาก็เห็นว่ามันนอนทับที่เขา
ค่ะ
เขาก็โมโหก็จับก้อนหินนั้นน่ะทุบไว้
อืมทุบลงพื้น
ทุบ ทุบลงพื้นเสร็จ แกก็เดิน
พูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไรแกก็หันมายิ้มใส่พี่พี่อยู่นู่นน่ะ
ค่ะ
ล้างของ
ค่ะ
หันมายิ้มใส่พี่เสร็จเขาก็เดินกลับไป
อ่า
แค่นั้นแหละ พี่ก็ จำอะไรไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าพี่ก็เก็บร้าน
หลังจากนั้นพี่ก็เก็บร้าน
มีจุดที่ผู้ต้องหาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะครับท่านผู้ชมครับรปภ.ที่อยู่แถวนั้นบอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะครับ บอกว่าตัวผู้ต้องหาน่าจะข้ามเขตไปในพื้นที่ของคนเร่ร่อนคนอื่นเขาเพราะปกติ ผู้ต้องหาก็คือนายเอกฤทธิ์หรือว่านายบอลเขาจะเข็นรถเก็บของเก่าอยู่แถวซอยรัชดาภิเษกสิบสาม แต่ สองสาม วันมานี้ไม่เจอตัวไม่เห็นตัวเมื่อคืนนี้นายเอกฤทธิ์ หนีไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังร้านสะดวกซื้อนะ ซึ่งพอไปดูเนี่ยยังมีรถซาเล้งของนายเอกฤทธิ์จอดอยู่นะครับแต่ข้าวของลักษณะถูกรื้อค้นกระจัดกระจายไปหมด นี่ฮะรปภ.ที่อยู่แถวนี้ที่เคยเห็นเขาเนี่ยบอกว่า เขาไม่ใช่คนสติไม่ดีนะ สติดีพูดรู้เรื่อง เป็นคนเร่ร่อนน่ะนะคนไร้บ้านนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าหลังเกิดเหตุนายเอกฤทธิ์เนี่ย หนีนะฮะวิ่งหนีเข้าไปในชุมชนหลังวัดกุณฑีรุทธาราม แล้วก็ถูกตำรวจเนี่ยจับได้นี่ซอยนี้ครับที่หนีมานะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนตัว นายเอกฤทธิ์เนี่ยชาวบ้านเขาให้ข้อมูลบอกว่า เป็นคนไม่มีบ้านคนไร้บ้านนะแล้วก็ออกเก็บของเก่าขายชาวบ้านเขาเรียกเขาชื่อเล่นชื่อบอล
ค่ะ
บางทีก็เรียกไอ้บอลบ้าอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
อ่า
แต่ความจริงแล้วหลายคนเขาบอกเขาไม่ใช่คนสติไม่ดีนะ
ไม่ได้เป็นคนบ้าว่างี้ละกัน
ไม่ได้เป็นคนบ้าสติดีพูดคุยรู้เรื่องเพียงแต่เป็นคนไร้บ้านเท่านั้นเอง
ที่เขาต้องวิ่งกลับมาตรงนี้เพราะว่าเป็นเป็นที่ที่เขาอยู่ประจำ
ใช่ที่เขาคุ้นเคยเขาเขาจะคุ้นเคยอยู่แถวตรงนี้มากที่สุดอืมนั่นแหละ
อืม เขาเคยทำร้ายใครไหมที่ผ่านมา
ทำร้ายไหมเขาไม่เคยทำร้ายใครนะเขาแค่เดินไปเดินมาเก็บของเก็บอะไรเท่านั้นแหละเออไม่เคยทำร้ายใคร
อืม พูดจารู้เรื่องไหม
เขาพูดจารู้เรื่องไหมคือก็รู้นะแต่ว่า เขาจะไม่พูดกับใครเขาจะพูดคนเดียวเดินเดินเดินแล้วก็พูดคนเดียวคนเดียวคนเดียวอย่างเงี้ยอืม
อืม พกอาวุธไหม
พกอาวุธเคยเคยเห็นอยู่
เคยเห็น
เคยเห็นอยู่
แต่ไม่ได้ทำร้ายใคร
ใช่
เราได้เจอเพื่อนของนายบอลหรือว่านายเอกฤทธิ์ผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ เขาบอกเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนะ เป็นคนปกติ ตอนหลังๆเนี่ยมาเก็บของเก่าขายชอบนอนข้างทาง บางทีก็เกรี้ยวกราดมีอารมณ์โมโหบ้างแต่ก็ไม่เห็นเคยทำร้ายใครเมื่อคืนเห็นนายเอกฤทธิ์วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในชุมชนในสภาพเลือดท่วมตัว พอเจอกันเนี่ยยังบอกกับเพื่อนอยู่เลยบอกว่า ไม่ได้ไปทำร้ายอะไรใครมานะแต่ถูกไม้เนี่ยตีมานะก็เลยใช้มีดแทงสวนเข้าไปอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ตอนนั้นเขาดูตื่นกลัวไหม
เขากลัวเขาแบบ คิดอ่ะเขามามามาแทงกูก่อนมามามาตีกูก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันมาตีกูกูว่าสวนสู้ไปกูนอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาพูดแบบเหมือนจะหลุดอะครับ
อืม อืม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  อืมแล้วเอ่อปกติที่ผ่านมาเขาเคยทำร้ายใครไหม
ไม่มีครับ
อ่า
วันนี้ถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยเขาเป็นเด็กวัดมาก่อน จำได้ว่าเขาไม่เคยไปแบบรังแกใครก่อนเลย
อืม
มีแต่ก็โดนรังแกครับผม
คือเขาสติดี
เขาว่าแบบ มีหลุดแล้วก็รู้เรื่องมีหลุดอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับพี่
อืม อืมเราเชื่อว่า เออเขาถูกทำร้ายก่อนจริงๆไหมส่วนตัวที่เรารู้จัก
เชื่อเชื่อครับเชื่อครับเพราะเขาไม่เคยไปรังแกใครครับ
อืม
คือไม่เคยทำร้ายใครก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปทำร้ายนะฮะ
ค่ะ
ก็ไม่เคยก็ดีแล้วนะครับ
อืม
ส่วนจะป้องกันตัวไม่ป้องกันตัวก็ต้องให้ตำรวจเขาสืบสวนต่อนะครับตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหากับนายเอกฤทธิ์นะครับ ฆ่าผู้อื่นนะฮะข้อหาที่แจ้งเอาไว้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ส่งตัวฝากขังไปแล้ว ส่วนตัวผู้ตายตอนนี้ยังหาญาติไม่เจอนะ
ค่ะ
เผื่อใครทราบข่าวรู้ข่าวนะครับหรือว่าเป็นญาติอยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยติดต่อตำรวจในพื้นที่ได้นะครับ